ก็กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Difference Tvz นะครับ กลับมากันอีกแล้วนะครับ กับโปรแกรม Adobe Flash นะครับ ในการสอนการทำ ActionScript นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำดอกไม้ให้มันร่วงหล่นจากฟากฟ้า แบบ แบบอะไรดีวะเอ้ยช่างแม่งเหอะบอกไม่ถูกว่ะ <laughs> เอาเอาไว้แค่นั้นก่อนแล้วกันนะครับสองสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมมานะครับ ก็คือหนึ่งเลยต้องมีดอกไม้นะครับหนึ่งเลยคือต้องมีดอกไม้นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือต้องมี background สวยๆแต่พอผมเลือกมามันก็ไม่สวยหรอกนะ มีสองอันนะครับที่ต้องเลือกนะครับ มีเพียงสองอันเท่านั้นที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ กับโค้ดหนึ่งชุดนะครับ แล้วเดี๋ยวจะแทรกโค้ดไว้ให้ใน description ข้างล่างเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้ก็จะมาไวไปไวหน่อยนะ เพราะรู้สึกว่ามันน้อยมากอันนี้นะครับ ก็เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็ import รูปที่เราเตรียมมานะครับ import นี่ครับ import to library นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ลากแม่ลากมันลงมาเลยนะครับ โอ้ภาพใหญ่มากอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอปรับแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกภาพมันใหญ่เกินไป โหลดมาก็ดูดีๆก่อนนะครับ ไม่งั้นจะจะเป็นแบบผมนะครับ แม่ง <laughs> ต้องมาย่อเองอีกอะไรอีก เลวร้ายจริงๆเลยอ่ะ โอเค เสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็คือฟากฟ้าของเรานะครับ ต่อไปเราก็ต้องมีดอกไม้นะครับ เพื่อที่จะเตรียมตัวให้มันร่วงหล่นลงมานะครับ โอเค ดอกไม้ ดอกไม้นี่แนะนำให้เลือกหาแบบไม่มีพื้นหลังนะครับ หรือว่าใครมีความรู้ก็ทำการตัดภาพตัดพื้นหลังเอาเองนะครับ ให้เหลือแต่ดอกไม้เฉยๆนะ มันจะได้ดูออกมาสวยงามนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเตรียมสององค์ประกอบนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้คลิกขวานะครับ คลิกขวาที่ดอกไม้นะครับ แล้วก็ convert to symbol นะครับ จากนั้นเนี่ยตอนแรกเนี่ยช่องมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ปกตินะครับ ให้เราคลิกตรง advanced นะครับ อ่า แล้วกดที่ export for ActionScript นะครับ โอเค จากนั้นพิมพ์ตรงนี้ไปว่าเป็น flower นะ F L O W E R นะครับ ตรง name symbol ก็เหมือนกันนะครับ ใส่ชื่อเดียวกันได้นะครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยนะครับ เมื่อกดโอเคเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการลบดอกไม้โง่ๆนี้ออกจากหน้า stage ออกไปนะครับ มันก็จะเหลือแค่ตรงโค้ดตรงนี้นะครับ เหลือแค่ตรงโค้ดตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราสร้าง layer ขึ้นมาใหม่นะครับ ตั้งชื่อว่า action แล้วกัน อ่า โอเค หลังจากที่เราตั้งชื่อว่า action แล้วนะครับ ให้คลิกขวาเข้าไปนะครับ แล้วกดที่ action เลยนะครับ เพื่อเพิ่มโค้ดเข้าไป ก็อันนี้ก็คือโค้ดนะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ description ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วผมจะวางไว้ให้ ส่วนความหมายของแต่ละบรรทัดนะครับ ผมก็ได้เขียนไว้ให้หมดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปอ่านดูนะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ ก็ลองเอาไปอ่านดูได้ครับ หลังจากที่ copy มาแล้วเนี่ย ให้เรามาวางที่ตรง ActionScript ได้เลยนะครับ หลังจากที่วางเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากด Ctrl Enter เพื่อ test ว่าดอกไม้ร่วงลงมาหรือเปล่า อ่า เห็นไหมครับ ตอนนี้ดอกไม้เราก็ได้ร่วงลงมาเรียบร้อยนะครับ มันจะสุ่มนะครับ อันนี้คือการสุ่มนะครับ หลังจากที่ดอกไม้เนี่ยหล่นลงมาเกิน state แล้วเนี่ย มันก็จะโดนลบไปนะครับ เป็นค่าเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นการนับค่าเวลาอย่างหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับส่วนของ timer อย่างหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ สังเกตดอกไม้มันจะวิ่งช้าวิ่งไวแล้วครับ เห็นไหม สังเกตไหม อ่า มันจะเป็นการ มันจะเป็นการสุ่มอัตราความเร็วนะครับ แล้วก็ความเร็วต่างๆนะครับ ของตัวดอกไม้ในโค้ดนะครับ ที่เราได้ตั้งให้มันสุ่มไว้นะครับ แล้วก็สุ่มการร่วงลงมาด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลยครับ มาสั้นๆนะ เออ เดี๋ยวก็มาสั้นๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวแมตช์หน้าเจอกันนะครับ กับการทำ เอ็ม พี สาม <laughs> แมตช์หน้าเจอกันกับการทำ เอ็ม พี สาม นะครับ ถ้าเกิดใครชอบรายการ Difference Tvz นะครับ ก็ฝากกด Like นะครับ ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับชม Difference Tvz ในตอนต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปของ Difference Tvz นะครับ ก็สามารถเข้ามาในช่อง YouTube นะครับ แล้วพิมพ์ไปเลยนะครับ Difference Tvz นะครับ จากนั้นจะมีคลิปขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะครับ เมื่อดูคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็สามารถกดติดตามได้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบมากๆนะครับ ก็สามารถกดปุ่มแชร์ได้เลยนะครับ จะแชร์เข้าอันไหนก็เลือกได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ